ค่ะรีวิวกระเป๋า US ของคุณผู้ชายกันบ้างนะคะ ใบนี้นะคะคือกระเป๋า US นะคะ เป็นหนัง Baby Croc นะคะ Baby Croc คืออะไรคะ เป็นจระเข้ตัวเล็กๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ ใบนี้นะคะเปิดกระเป๋ามานะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าดูหน้ากระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าคุณผู้ชายนะคะ เป็นกระเป๋า US เนี่ยนะคะของคุณผู้ชายนะคะ แต่ว่าเป็นหนังจระเข้น้ำจืดนะคะ ซึ่งเป็น Baby Croc ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นท้ายทอยของจระเข้นะคะ หรือบางคนเรียกหัวจระเข้นะคะ จะมี 6 ปุ่มนะคะ ถ้าเป็นน้ำจืดนะคะ ไล่ลงมาเลยเห็นไหมคะ จะเป็นตัวของเขานะคะ ตัวเล็กๆนะคะจระเข้พวกนี้นะคะ เราไม่ได้เชือดนะคะ แต่ว่าเขาตายตามธรรมชาติค่ะ เนื่องจากว่าพอเขาเกิดออกมานะคะ ถ้าเขาอยู่ไม่พ้นหนึ่งหนาวนะคะ ร่างกายเขาไม่แข็งแรงเขาก็จะตายนะคะ พอตายเสร็จแล้วก็เอาหนังเขานะคะ มาทำกระเป๋าได้เป็น US นะคะ ส่วนตรงนี้ด้านล่างลงไปที่เป็นหางนะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นกระเป๋าหาง แต่ว่าตัวนี้เป็น Baby Croc ซึ่งเราแบบว่านี่นะคะ หายากมากๆเลยนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าเราไม่ได้เชือดจระเข้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และไม่ค่อยมีของต้องบอกก่อนไม่ค่อยมีของนะคะ เพราะว่าอะไรคะตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้นะคะ เห็นความเป็นจระเข้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกระดูกที่แข็งนะคะ เวลาที่เราเป็นสัมผัสนะคะ กระดูกเขาก็จะแบบเล็กๆนะคะ จับแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ดูด้านในของกระเป๋ากันนี่นะคะ กระเป๋าเต็มๆเป็นแบบนี้ ใบนี้ไม่มีรอยต่อเลยนะคะ ด้านในของกระเป๋าตรงนี้นะคะ เป็นหนังวัวนะคะ เป็นซับวัวนะคะ ใส่บัตรเครดิตนะคะ ช่องด้านนี้ได้6ใบนะคะ ถ้าคุณใส่ตรงนี้นะคะ แล้วด้านในนี้อีกนะคะ ก็ได้ทั้งหมด8ใบนะคะ มีช่องล้วงนะคะ ตรงฝั่งนี้1นะคะ แล้วก็มีช่องล้วงฝั่งนี้นะคะ อีก2ช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านในสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะหยกทำเป็นซับผ้าบางๆนะคะสำหรับคนที่ชอบงานบางๆนะคะ ก็ตัวนี้เป็นงานซับผ้านะคะ ปิดกระเป๋านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมีสีดำนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็สวยเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะความมีเสน่ห์ของเขานะคะ แต่ละใบจะไม่เหมือนกันค่ะ ใบนี้นะคะ หนังจะใหญ่นิดนึง ส่วนใบนี้หนังจะเล็กหน่อยนะคะ หนังจระเข้แท้นะคะ ทุกใบจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดูเต็มๆของกระเป๋านะคะ สวยมากเลยนะคะ กระดูกขึ้นชัดสวยมาก ด้านในกระเป๋าสีน้ำตาลก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมี2สีนี้นะคะ คือสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยกให้ราคารับรองว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ ดูกันเพลินๆนะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ กดลิงก์โปรไฟล์ด้านบนได้เลยค่ะ